ปุ๋ยเอา ตอนนี้เจ๊ปุ๋ย กำลังจะให้อาหารปลาที่หน้าวัดใหญ่นครชุมนะครับ ปลามากมายเลย
แล้วไปแกะให้พี่มา
ฮะ
พี่มาให้ซื้อให้ไปแล้ว
เออ นะครับ เดี๋ยวพัดกันถ่ายบ้าง อ่ะ อาจจะปุ๋ยรับกล้อง รับกล้องถ่าย เห็นพี่เปล่า
เห็น
อ่า ปลาดีด ที่หน้าวัดใหญ่นครชุมครับ ใครสนใจมาทำบุญให้อาหารปลาได้นะครับ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับอ่า นู่นปลาเยอะแยะมากมายปุ๋ยลองทายไปที่ที่ปลาเนี่ยเห็นจะมีปลา ทายที่ปลา นี่ นะครับ อืม อ่าได้ ได้บุญ ถ่ายเก็บหูเลย แล้วก็ถ่ายไปทางทางพี่ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ